หลังจากเลิกงานมากะคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ
สบายดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับเป็นหยังน้ออ้าย
สบายดีพี่น้องครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับกราบสวัสดีมิรักแฟนเพลงแฟนหมอลำพบพอกับสองบ่าวต้นคำตากล้า
โอ้คักๆครับ
Channel อีกเช่นเคยนะครับ เฮ้ย อย่าให้เบาเถอะ
สวัสดีและสวัสดีไปยังพี่น้องประชาชน
มื้อนี้ก็มาพบมาพอนะครับ สามหนุ่มสามมุมนะครับหนุ่มกวางกระทะรั่วนะครับ
สวัสดี พี่น้องไทยลาว
แล้วก็สิมีหนุ่มเอพร้อมได้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อหนุ่มเอสุดหล่อของเฮาครับบ่าวสารคาม
พี่น้องทั่วต่างประเทศ เมื่อนี้มาเบิ่งสูตรบ่าวกวางกระทะ
และก็ขาดบ่ได้เลยครับ เป็นมือกล้องนะครับ
อันนี้คือวิธีการ
ผมเป็น เอ่อนักถ่ายทำนะครับ ผมถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนครับก็เฮ็ดไปนำกันล่ะพี่น้องครับผมกะบ่าวต้นคำตากานะครับเนาะหนุ่มผู้ไทยคนคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับ
หมัก ไก่บ้านเนาะ โอ้อันนี้เป็นสูตรตำแจ่ว เพิ่นตำแจ่ว
ยินดีต้อนรับครับผมเข้าสู่รายการมีแต่ความสุขความเฮฮานะครับ
ใส่บักพริก เข้า
ความปาร์ตี้นะครับ เล่นกินเที่ยวนะครับ เลิกงานมากะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันครับพี่น้องตามอีสานบ้านเฮาล่ะครับ อันนี้ก็ได้เมนูนะครับอ่าเพิ่นหมักตีนไก่เนาะพี่กวางโอ้เพิ่นก็
ยอดพี่น้องสบายดี
อั่นคักเดะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยอันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เพิ่นครับเพิ่นก็หมัก อันนี้บ่าวต้นนั่นต้มมัน
ที่เพิ่นบอกมา
อ่า ผักคุณเลิศนะครับเนาะใบชะพูนะครับ
ที่เพิ่นต้มน้ำใบชะพูนะครับ
อาการบ่ค่อยดีครับไอก็เลยต้ม
น้ำใบชะพูนะครับ
<coughs> คันเว้ามาก็อยากไอเลย
ข้างหน้า
<laughs>
ต้ม
เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านครับผม
ใบชะพู คุณเลิศเฮาล่ะครับ
ก็
ก็
เออเพิ่นแนะนำมาครับ
ลองว่ามันสิ
ก็เลยลองมาต้มเบิ่งนะครับก็กินเข้าไปแล้วเออก็ไคแน่เด้อพี่น้องเด้อเอาไปลองเบิ่งได้เด้อครับเด้อ
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับพี่น้องเอ้ย
มันมีความฉุนเนาะ ก็โอเคอยู่เด้ นี่พี่น้องเอ้ยที่เด็ดเลยนี่บ่าวเอสารคามหนุ่มสุดหล่อของเราครับ
สารคามครับคุณแม่
เพิ่นกำลังตำกระเทียมตำเครื่องนะครับสิเฮ็ดไอ้
คุณแม่โค
อันกั้นกั้นไก่ครับ
ตำมักตำ
คั่วไก่นะครับ หรือว่าไก่ใต้น้ำนะครับผมเพิ่นก็ตำมะพริกตำกระเทียมโอ้เครื่องเพิ่น
เพิ่นสิเฮ็ดไก่ใต้น้ำฝีมือ
พริกอ่าอิหยังนี่ล่ะพริกไทยนะครับเนี่ยอันนี้ไก่
เดี๋ยว
เพิ่นสับแล้วก็ล้างเตรียมไว้แล้วนะครับเฮ็ดแบบสะอาด
นะ
<laughs> สุดยอดเด้ออันนี้ปิ้งพริกครับบ่าวต้นมาปิ้งพริกให้พี่กวางนะครับ เพิ่นสิเอาไปตำแล้วก็มีเมนูเด็ดคือกันครับ ตัวนี้ก็เป็นป่นอีปูนาครับเนี่ยน่าสนใจครับเมนูนี้บ่าวต้นบ่เคยกินเลยครับ ตอนอยู่บ้านนะครับ แต่ก็เห็นแม่ว่าพ่อเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่าวต้นบ่เคยเลยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นป่นนะครับต้มน้ำต้มเครื่องอิหยังเพิ่นล่ะครับโอ้คักอยู่เด้อพี่น้องเด้อแซ่บนี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดคักเอ้สูตรพี่กวางกระทะรั่วก็อันอยู่จานน่ะก็เป็นไอ้ส้มป่าตอง
ในสิเฮ็ดไอ้ เมนูก้อย
<laughs> เมนูหลายอย่างครับอืมพี่กวางเพิ่นก็ขะมักเขม้นเนาะพี่น้องเนาะโอ้น้ำซุปนี่อยากบอกเลยว่าแซ่บแรงพี่น้อง เพิ่นปรุง เพิ่นปรุงสูตรหยังเพิ่นบุนี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นอันโออันปลาเอือบนะครับ
มีซี้นควาย
อันนี้เป็นซี้นควาย
ครับ
จิ้นควายนะครับ ผมมาจากสารคามนะครับบ่าวอีบ่าวเจเพิ่นเอามาแต่บ้าน นะครับ ซี้นควายปิ้งหอมๆคือกันครับ นี่ครับ มีข้าวเหนียวพร้อมครับ นึ่งเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง อืม อย่าให้เว้าเลยครับ แซ่บ เฮ็ดเวียกคือเก่าล่ะพี่น้อง
นี่คือ ปิ้งนะครับ
นี่พี่กวางเพิ่นกำลัง
ตำพริก
เอาปลาพริกลงโคกแล้วครับ
เรียบร้อย จะ
ปิ้งให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิตำแล้วครับบัดนี้ เพิ่นสิลุยแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง เพิ่นก็สิตำแหลกแล้วก็สิแกะปูใส่แล้วบัดนี้
ปิ้งปลา
หักกระดอง บ่าวต้นก็กำลังปิ้งปลาครับ มีหน้าที่ <laughs> ปิ้งอย่างเดียว พี่กวางเพิ่นกำลังแกะปูครับ เพิ่นกำลังสิเอาลงโคกครับพี่น้องเอ้ย ยั่วแล้วบัดนี้ครับ ใส่แล้วบัดนี้
ใส่น้ำใส่หยังบ่นี่ครับ
โอ้ย ตอนเพิ่นตำกลิ่นหอมเตะดังเลยพี่น้อง
อ้าว
คักขนาด แจ่วอีปู โอ้ กลับบ้านสิไปเฮ็ดอยู่เมนูนี้คัก สุดยอด บ่อยากเว้านะครับ อันนี้ก็เป็นเศษที่เพิ่นแกะเนาะ ปิ้งปลาก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ครับ
มันแซ่บมากเลยเด้พี่น้องเอ้ย มันแซ่บขนาดเลย นี่ครับเพิ่นก็ใส่น้ำลงไปแล้วครับผม โอ้ย ตรงลวงครับ ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เมนูนี้อั่น อยากบอกเลยครับ มันเฮ็ดให้คิดฮอดบ้านเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดได้มาชิมได้มากินกับบ่าวต้นเนี่ย อื้อ บรรยากาศนี่ คิดฮอดบ้าน ช่วงนี้ก็สิเข้าหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องรับชมจากจังหวัดใดในก็ทักทายกันเข้ามาเด้อ ให้กำลังใจบ่าวต้น บ่าวต้นก็ปิ้งเนื้อแล้วครับเนี่ย อันนี้เป็นจิ้นควายนะครับ เนื้อควาย เนื้อควายตากแห้งครับ ไอ้บ่าวเจเพิ่นเอามาจากบ้าน บ่าวเอเนาะ แม่เพิ่นฝากมานะครับ
คือทราบ
โอ้ หอมครับคันย่างใส่ไฟสุดยอดเลยครับบ่อยากเว้า
แต่ว่า
บ่อยากพากย์ พี่น้องเอ้ย สุดยอด เบิดแต่หั้นแหละกับข้าวเหนียวแซ่บมากเลยล่ะครับ
โอเคแล้ว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตักเสิร์ฟขึ้นจานครับพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวกับปลาเฮามื้อนี้ มันหลายอย่างซะเหลือเกินครับ แซ่บ ป่นอีปู บ่ว่าสิเป็นอีปู ย่างเนื้อย่างปลานะครับ
เรียบร้อยไว้
ไก่ใต้น้ำนะครับ ครบถ้วนเลยครับ ห่อกับข้าวกับปลามากินนำบ่าวต้นเด้อครับเด้อ นี่เบิ่ง ปิ้งปลา ปลานิลนะครับ อืม มาพี่น้องมาห่อกับข้าวกับปลามากินนำบ่าวต้นครับ